สำหรับณวัฒน์ อิสรไกรศีลพิธีกรมากความสามารถเจ้าของเวทีประกวดนางงาม Miss Grand International ซึ่งกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ โดยเมื่อสมัยเรียนอยู่ระดับมัธยมศึกษา ณวัฒน์ได้ตระเวนออกรายการเกมโชว์หลายรายการจนได้รับรางวัลมากมาย ถึงขั้นตนเองเรียนจนจบ จากนั้นก็เริ่มต้นประสบการณ์การเดินทางไปต่างประเทศ จากการได้รับรางวัลต่อมาได้เป็นพนักงานฝ่ายการตลาดบริษัทรถยนต์ควบคู่ไปกับการเรียนในระดับชั้นปริญญาตรี ก่อนเปลี่ยนผันตัวเองเป็นมัคคุเทศก์ตระเวนเดินทางไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก และได้เปิดบริษัทนำเที่ยวเป็นของตนเอง ก่อนชีวิตจะเปลี่ยนอีกครั้งเมื่อถูกชักนำเข้าสู่วงการบันเทิง โดยผู้บริหารของสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ในยุคแรก นอกจากนี้ณวัฒน์ได้เริ่มต้นผลิตรายการโทรทัศน์หลายประเภท ทั้งรายการดาวค้างฟ้า เปิดเมืองแปลก หรือคุยแหกโค้งก่อนตัดสินใจเซ็นสัญญาร่วมงานกับ บี อี ซี Tero Entertainment ในตำแหน่งพิธีกรผู้ประกาศและ Executive Producer ทำให้มีผลงานกับทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม จากการเป็นพิธีกรผู้ประกาศข่าว รายการก๊วนข่าวเช้าวันหยุด รายการ Tonight Show และรายการครัวคุณต๋อย ณวัฒน์ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการกองประกวด Miss Thailand World และทำหน้าที่พิธีกรบนเวทีดังกล่าวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขณะเดียวกันก็ยังมีผลงานรายการโทรทัศน์ผ่านสถานีโทรทัศน์อื่นๆ ควบคู่ไปด้วย และเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้หมดสัญญาการเป็นผู้อำนวยการกองประกวด Miss Thailand World จึงติดต่อทาง เอ็ม ยู โอ เพื่อซื้อลิขสิทธิ์ แต่ทาง เอ็ม ยู โอ ปฏิเสธที่จะขายลิขสิทธิ์ให้ ณวัฒน์จึงผันตัวเองมาตั้งเวทีการประกวดสาวงามในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกโดยใช้ชื่อว่า Miss Grand Thailand โดยร่วมกับทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด แพร่ภาพออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด นอกจากนั้นยังเป็นประธานและผู้ก่อตั้งเวทีการประกวดสาวงามระดับนานาชาติ โดยใช้ชื่อว่า Miss Grand International ซึ่งถือเป็นเวทีระดับนานาชาติเวทีแรกของโลก ที่มีจุดกำเนิดและก่อตั้งจนตอนหลังได้ไปประกวดที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด นอกจากณวัฒน์มีเวทีการประกวดสาวงามแล้ว เขายังมีธุรกิจอื่นๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอีกเพียบเลยทีเดียว ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ พบว่ามีรายชื่อของนายณวัฒน์ อิสรไกรศีล ปรากฏนั่งเป็นกรรมการบริษัทหลายแห่งดังนี้ บริษัท Boeing Holiday Tour and Travel จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยมีชื่อนายณวัฒน์ อิสรไกรศีลเป็นกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจจำหน่ายตั๋วเครื่องบิน ให้บริการนำเที่ยว ปัจจุบันทุนจดทะเบียน สอง ล้านบาท โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รายได้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสามจุดห้าสอง บาท ขาดทุน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าสิบแปดจุดหกสาม บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้ สองล้านหกแสนสองหมื่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสี่ศูนย์ บาท กำไร หกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ สองแสนเก้าพันสองร้อยห้าสิบเก้าจุดหก บาท ขาดทุน หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ดห้า บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ แปดหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด บาท ขาดทุน หกหมื่นแปดพันสองร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ ห้าสิบจุดแปดศูนย์ บาท ขาดทุน สองหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าเก้า บาท บริษัท Holiday Television จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีรายชื่อนายณวัฒน์เป็นกรรมการบริษัท ดำเนินธุรกิจผลิตรายการโทรทัศน์ ปัจจุบันทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาท โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รายได้ สามสิบสองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันสี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า บาท กำไร หกแสนแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสามจุดศูนย์หนึ่ง บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้ สามสิบล้านหกแสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยหนึ่งจุดแปดเก้า บาท ขาดทุน สี่ล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ ยี่สิบสองล้านสองแสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบห้าจุดศูนย์ห้า บาท ขาดทุน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปดจุดเก้าเก้า บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ ยี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง บาท ขาดทุน สองล้านเก้าแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยสองจุดเจ็ดห้า บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ สองแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดสิบสี่จุดสี่ห้า บาท ขาดทุน แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง บาท บริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน ปี ห้าหก โดยมีรายชื่อของนายณวัฒน์เป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัท ดำเนินธุรกิจขายสินค้าส่งและขายปลีก ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงาม และผลิตภัณฑ์อาหาร ทุนจดทะเบียน เจ็ดสิบห้า ล้านบาท ปัจจุบันมีสถานะนิติบุคคล เป็นแปรสภาพเป็นบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี หกห้า โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รายได้ สิบเก้าล้านแปดหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า บาท กำไร สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดหกเจ็ด บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้ สามสิบสามล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบแปดจุดสี่ห้า บาท กำไร หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่สี่ บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านสี่แสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสิบสามจุดสามแปด บาท กำไร เจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบหกจุดสี่เก้า บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ สามร้อยสี่สิบเอ็ดล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปดจุดสามแปด บาท กำไร สี่สิบสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบเก้าจุดสองสาม บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้าล้านเก้าหมื่น ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท กำไร ยี่สิบเก้าล้านห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท นอกจากนี้ยังพบว่านายณวัฒน์ อิสรไกรศีลยังเคยมีบริษัทกาแฟนมจำกัด ซึ่งจดทะเบียนเมื่อวันที่ เก้า มกราคมปี สี่สี่ ดำเนินธุรกิจจำหน่ายเครื่องสำอางทุนจดทะเบียน สอง ล้านบาท ปัจจุบันมีสถานะนิติบุคคลเป็นเสร็จการชำระบัญชี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ